สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนนางเอกร้อยล้านเซ็งลงทุนทำธุรกิจสิบล้านแต่ต้องขายทิ้งทั้งตลกทั้งมากความสามารถและสวยสำหรับเจเน็ตเขียวพอเอ่ยถึงชื่อบางคนก็ขำรอแล้วครับคิดว่าเธอนั้นจะต้องมีเรื่องฮาๆมาเล่าสู่กันฟังซึ่งที่ผ่านมาเธอนั้นมีผลงานทั้งเพลงและภาพยนตร์อย่างภาพยนตร์ที่เธอรับบทเป็นนางเอกคือแยมยโสธรประกบคู่กับหม่ำจกมกซึ่งฉากพาพุ่งสู่สองร้อยล้านคือฉากถีบตกน้ำและฉากข่มขืนนอกจากนี้เธอก็มีธุรกิจส่วนตัวเป็นรีสอร์ทที่เกาะช้างลงทุนไปเกือบสิบล้านขายให้เพื่อนไปทำต่อหกล้านเพื่อนก็ให้ที่โคราชมาเราก็เก็บเอาไว้ไม่เกี่ยวกับสิบสองไร่นั้นเป็นของตนอยู่แล้วแต่ปัจจุบันเพื่อนยังให้เงินไม่หมดติดตนอยู่สองล้านตอนนั้นเกิดความผิดพลาดตรงที่ไม่ได้เรียนรู้เรื่องธุรกิจทำเสร็จก็ให้คนอื่นไปดูปัจจุบันสถานการณ์โควิด สิบเก้า แบบนี้ทำให้เธอหันมาทำไร่ที่โคราชทั้งสิบสองไร่ดีกว่าแล้วก็มีธุรกิจร้านก๋วยเตี๋ยวเจเน็ตเขียวเตี๋ยวเรือด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ